นะคะ ร้องเลยนะคะ
อย่าไปหานม ไปนี่ ไปหานี่ อย่าไป
โอ้โหนะคะเมื่อได้มาเจอน้องส้มนะคะ ทั้งแม่น้ำหวานและน้องน้ำมนต์นะคะตื่นเต้นมากเมื่อได้เจอ
หานมมนแล้ว นมมน
เพื่อนรัก
นมน
แล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะก็ติด
น้องน้ำมนต์
หางน้องส้มมากเลยนะคะเมื่อกี้ร้องเลย
ผมส้มไปหา
ร้องส่งความคิดถึงหากันนะคะ
น้ำส้มไปหา
ส่งความคิดถึงหากันยามเย็นนะคะ
ลูกแล้ว
แม่แม่ นี่นะคะ โอ้โหนะคะ ไม่ยอมเลยไม่ยอมไปไหนเลยน้ำมนต์ เสียงแอ๊ะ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 นะเสียงน้ำมนต์
น้ำมนต์
เสียงน้ำมนต์
น้ำมนต์น้ำมนต์
เสียงน้ำมนต์ร้องหาแต่แม่ส้มนะคะ ติดมากทั้งแม่ทั้งลูกเลย เมื่อได้เจอกันก็จะประมาณนี้เลยนะคะแม่แม่ นะคะ นี่ก็น้องช้างก็เดินออกกำลังกายกันนะคะยามเย็นนะคะ อาบน้ำนะคะอาบน้ำออกกำลังกายเดินออกกำลังกายก่อนนะคะทุกเย็นนะคะ น้องช้างทุกเชือกนะคะ ออกกำลังกายเดินออกกำลังกายแล้วก็ไปเก็บไว้ที่กกหลักนะคะแม่แม่ อันนี้ก็พังแม่แก้วนะคะพังแม่แก้ว พังแม่แก้ว นี่ก็แม่มูลนะคะพังแม่มูล สาวสวยอีกเชือกเหมือนกันนะคะ ก็จะคลอเคลียร์กันหน่อยนะคะ น้องส้มนี่จะไปหา น้องน้ำมนต์อย่างเดียวเลยนะคะ สาวร่างใหญ่อ้วนบึก อ้วนบึกบึนนะคะ เมื่อได้มาเจอเพื่อนรัก ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ไปแลนโอ้แลนไป แลนเลย
ไปแล้วนะคะไปแล้วอู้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 พังแม่แก้วนะคะเห็นช้างเพศผู้ไม่ได้นะคะเห็นช้างพายไม่ได้ วิ่งเลยวิ่งไปหาเลย รักมากคิดถึงมาก ไม่เจอกัน2 วันคิดถึงมาก เฮ้ยคิดถึงมากๆเลย เดี๋ยวนะคะ น้องส้มจะเดินออกกำลังกายกับแม่น้ำหวานนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องส้มเดินออกก่อนนะคะ เรามาดูปฏิกิริยานะคะ ว่าน้องน้ำมนต์จะร้องตามไหมนะคะแม่ๆแต่จะให้น้องส้มเดินออกก่อน แล้วก็ตามด้วยแม่น้ำหวานนะคะ มาเลยค่ะมาเลยนะคะ น้ำมนต์ดันแม่อย่างเดียวเลยทีนี้ ดันแม่จะไปหาน้องส้มนะคะ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วนะคะ น้องส้มไปแล้วเด้อ ไม่ร้องไม่ร้องค่ะแม่แม่สงสัยทีเผลอนะคะ โอ้โอ้โอ้ โน่นะคะ น้องส้มไปเดินออกกำลังกายก่อนละ แต่น้องส้มหันหน้ามานะคะ
น้องน้ำมนต์ น้องน้ำมนต์
น้องส้มยังหันหน้ามา
น้องน้ำมนต์
มาแล้วค่ะแม่แม่มาแล้วอู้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 วิ่ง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  อู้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 วิ่งมาหา
อีหนูเรียน
วิ่งมาหา อู้ โอ้โหน้องส้มไม่ยอมห่างเลย อุ้ยนะคะรักมาก เพื่อนรักของแม่น้ำหวานนี่รักลูกแม่น้ำหวานมากเลย ดมกันแล้วนะคะดมกันแล้ว โอ้ย
น้องสาวหัวใจอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็พากันเดินออกกำลังกายนะคะ แม่น้ำหวานน้องส้มและน้องน้ำมนต์นะคะ ออกกำลังกาย รอบ
เชื่อ
หมอฝ่ายบ้านทลาด โอ้นะคะ อันนี้ก็อยากเข้ากล้องนะคะแม่แม่ เดี๋ยวนะคะ นี่ก็เป็นแม่สีนวลนะคะ มาเดินออกกำลังกายเหมือนกันนะคะแม่สีนวล ออกกำลังกายยามเย็นนะคะ สีนวลอ้วนท้วมมากเลย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้